กราบนอบน้อมถึงลูกศิษย์ทุกๆ ท่านที่เปิดกิจการ ทำธุรกิจค้าขาย เปิดธุรกิจการสื่อสารระหว่างต่างประเทศ ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจร้านกาแฟ ธุรกิจร้านตัดผม ธุรกิจใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ก่อตั้งสร้างความสำเร็จภายในวันนี้ ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม รับพรเปิดดวงตาสวรรค์ ทั่วสากลจักรวาล น้อมรับพรที่ปรารถนาให้ได้เกิดผลได้ทันที เกิดบุญบารมี ดั่งเม็ดเงินเม็ดทอง เป็นที่รักของลูกค้า เป็นที่รักของเทพเทวดา เงินหลั่งไหล ทั่วจักรวาล ทั่วเอกภพ หลั่งไหล ดั่งฝนฟ้ารั่วให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ ลูกน้อมรับ เบิกบานจิตใจ รับความรุ่งเรือง ยิ่งโชติชัชวาลทั่วราชอาณาจักร ให้ได้รับทันใจ เย็นใจ สุขใจ สงบใจ สบายใจ น้อมก้มกราบ คุณพระองค์ขุมคลังพลังจิต จงเปิดดวงจิตแห่งลูกค้า เปิดดวงจิตของข้าพเจ้า ให้ลูกค้าไหลมาเทมา ทำมาค้าขายขึ้น สื่อสารระหว่างต่างประเทศ รหัสเลขศาสตร์ยาแรง เหนี่ยวนำดึงดูดคนที่มีความคิดเดียวกัน คนที่มีเป้าหมายเดียวกัน มาสร้างความสำเร็จ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานแห่งพระศาสดา ดั่งเกาะแก้ว ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอน้อมบุญบารมีแห่งพระพุทธเจ้าอันเป็นสูงสุด น้อมระลึกบารมีองค์คุณพระศรีรัตนตรัย น้อมระลึกองค์คุณพระปัจเจกพระพุทธเจ้า จงปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัย น้อมจิตจงเป็นประธานใหญ่ให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความร่ำรวย รับความมั่งคั่งดังเหมืองทองคำ สาธุ